มอบให้เอาไปลงข่าวกันนะคะ
ให้ นะครับ นะฮะ
นะคะ
ฮะ จะมีฉลองไหมใช่ไหมครับคาดว่าน่าจะต้องมีนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆเมย์ก็คงจะไม่ยอมนะครับเพราะว่าวันนั้นก็ไม่ได้ไปกัน นะฮะเพราะว่า ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมีบางท่านเท่านั้นเองที่จะทราบนะครับเพราะว่าเราก็ไม่กล้าที่จะบอกใครเพราะกลัวว่าจะกลายเป็นการประกาศนะครับ
ก็วันนี้บางคนก็ยังไม่ทราบ ก็เพิ่งทราบเหมือนกันบางคนแล้วก็มาเหมือนร่วมแสดงความยินดีด้วยเหมือนแบบวันนี้อยากจะเซอร์ไพรส์ทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยค่ะให้แบบว่าวันดีๆด้วยแล้วก็รู้หลายๆอย่างไปเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้องด้วยที่เมย์มีน้องนะคะแล้วก็เรื่องของที่ว่าเมย์แต่งงานกับพี่หนุ่มแล้วค่ะ
ครับ
กะไว้ช่วงไหนครับฉลองหลังคลอดหรือก่อนคลอด
ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ก็คงอาจจะหลังคลอดเพราะเคยพูดไปแพรมๆไปเหมือนกันว่าอยากจะจูงลูกเข้างานแต่งนะอะไรอย่างเงี้ยเคยบอกไปแล้วอะไรเงี้ยนะฮะก็อันนี้แหละครับก็คือเป็นภาพในวันงานแล้วก็พอดีไม่มีภาพจริงก็เลยให้ดูอันนี้ละกัน ก็เป็นอันนี้คือในวันงานวันนั้นนะครับแต่เดี๋ยวก็จะมีให้ดูอีกทีนึง
เดี๋ยวมีให้
พอดีลืมเอา iPad ลงมานะก็ดูอันเล็กๆไว้ก่อนนะ
ยังไม่ทราบเลย
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลย
เพราะว่าตอนที่ทำไม่ได้เลือกค่ะ
ครับ
คือไม่ได้เลือกเลย
ไม่ได้เลือกฮะไม่ได้เลือก
ตอนที่ทำไม่ได้เลือกค่ะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าพอดีเมย์ได้ ไข่น้อยนะคะได้ก็เลยไม่กล้าเลือกเพราะเลือกแล้วกลัวไม่ได้เลย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากสูญเสียก็เลยยอมใส่ไปแล้วก็ลุ้นเอาดีกว่า ค่ะเลือกจริงๆก็เลือกได้แต่ว่าจะค่อนข้างจะ เสี่ยงหน่อยอะค่ะจะได้น้อยอาจจะไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทำที่เมืองไทยครับอยู่ข้างๆนี่แหละฮะข้างๆใกล้ๆนี่แหละฮะ
เมืองไทยนี่แหละค่ะ ใกล้ๆนี่แหละค่ะ
แต่ว่าต้องยืนยันนะครับว่ายืนยันอีกครั้งนะว่า ผมไม่ใช่ไม่มีน้ำยานะ มีนะฮะแต่ว่าพอดีว่าอย่างที่ทราบคุณเมย์เขา ผ่าตัดซีสที่รังไข่ที่มดลูกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องแบบเหมือนกับมีการถูกทำลายตัวรังไข่ไปด้วยนะฮะก็เลยข้างหนึ่งเนี่ยผลิตไข่ได้3ฟองส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยไม่ผลิตเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการปรึกษาคุณหมอนะครับว่าเราขออนุญาตฉีดเข้าไปได้ไหมฉีดเชื้อได้ไหมคุณหมอบอกว่าไม่น่าจะได้เพราะว่าคงจะไม่ติดนะครับสิ่งที่จะติดได้อย่างเดียวคือต้องนำเอาไข่ออกมาผสมกับสเปิร์มของพี่แล้วก็ทำเป็นตัวอ่อนออกมา
ละเอียดงั้นเลยใช่ไหม
ต้องอธิบายโดยละเอียด
ละเอียดมาก หัวเราะดัง
คือตอนนี้ระยะ3 เดือนนี่คือ
ครั้งเดียวค่ะครั้งแรกก็ได้เลย
ครับผม
ค่ะแต่ว่า ก็จริงๆลุ้น ตอนแรกลุ้นสอง แต่ว่าได้หนึ่ง
กำหนดคลอดในเมื่อไหร่อะ
พฤศจิกา
ปลายพฤศจิกาค่ะ ค่ะ
ครับ
หลังจากนี้ระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับ
ก็ปกติก็ระมัดระวังอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเมย์ไม่ได้ แบบท้องปกติ
ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ทำอะไรเลยเดินก็อยู่แต่ในห้องค่ะอยู่แต่ในห้องแล้วก็อยู่แต่ชั้นบนข้างล่างข้างบนบ้านลงกระไดก็ไม่ให้ลง ค่ะก็คือเหมือนต้องเซฟมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
งานนะคะหลังจากนี้จะหยุดไปเลยไหม
เมย์หยุดมาแล้ว3 เดือนคิดว่าเดือนหน้าจะลองดู จะเริ่ม <laughs> จะลองเริ่มทำนิดหน่อย เริ่มงั้นเดี๋ยวมันไม่ active อะไรเงี้ยอยากลองดูค่ะ
พี่หนุ่มอนุญาตไหมคะ
ฮะ
พี่หนุ่มอนุญาตไหมคะ
ให้ทำงานเหรอฮะก็จริงๆแล้วก็คือตลอดระยะเวลา3 เดือนที่ผ่านมาคุณเมย์เขาก็แพ้เยอะมากนะฮะคือมีอาการแพ้ท้องแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีอาการผื่นขึ้นตามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บอกเขาเหมือนกันว่าถ้าเกิดเมย์คิดว่าเมย์ไหวเนี่ยอยากจะทำก็ได้นะแต่ว่าก็ต้องแบบทำในแบบไม่ใช่ว่าไปยืนไปเดินไปอย่างเงี้ยถ้านั่งเฉยๆอะไรเงี้ยน่าจะโอเคกว่าอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับ ยังเลยเดี๋ยวจะมีชิงรางวัลเนี่ย
พี่หนุ่มขอย้อนกลับไปนิดนึงหมดหน้าตักไหมคะสำหรับสินสอดของพี่เมย์
ฮะอ๋อ ก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกแบบนี้เราคบกันมาตั้งโอ้โห15 ปีแล้วนะฮะเรื่องสินสอดก็คงต้องมีบ้างอะนะครับแต่ขออนุญาตเราอุบไว้แล้วกันเนอะ
อ๋อแล้วแหวนที่ใส่อยู่นี้คือกี่กะรัตยังไงคะ
อ๋อไม่ใช่ฮะอันนี้ก็
นี่แหวนมัน
เป็นแหวนในวันงานที่ใส่ให้
อ๋ออันนี้เท่าไหร่กี่กะรัตพี่
ไม่เท่าไหร่ละครับไม่บอกแล้วกัน
ของพี่หนุ่มก็มีใช่ไหมคะ
ฮะ ของพี่เป็นอันเล็ก
ค่ะ
ที่พี่เมย์ซื้อให้
ๆใช่
ค่ะ
ก็คือมันทำแค่ในครอบครัว
จริงจริงๆแล้วเมย์จะใส่เหมือนกับพี่หนุ่มแบบนี้ค่ะเป็นอันที่ใส่ประจำวันจะเหมือนกันคู่กัน
อืม
แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ปกติจะไว้เก็บไว้เฉย
อ่า
เพราะเมย์ชอบใส่เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ วันนั้นใช่ไหมฮะก็มีประมาณ50คนนะครับซึ่งเป็นคนในครอบครัวก็คือจะมีครอบครัวของทางคุณเมย์นะฮะก็จะมีน้าแตมน้าตุ่นนะฮะ
ครอบครัวเมย์ก็จะมีทางฝ่ายคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวทางพี่หนุ่ม
คุณพ่อนะฮะ ฮะก็จะมีคุณป้านะครับมีน้องนะครับที่จะไปร่วมงานในวันนั้นก็เป็นการทานข้าวร่วมกัน
นะคะ ค่ะ
ในครอบครัวอย่างเดียวเพื่อนๆ
ของสองครอบครัว
คือ
ไม่มี
ไม่มี
ตอนเช้าเราก็ทำบุญที่บ้านนะคะแล้วก็ทำจดทะเบียนสมรสนะคะแล้วก็ สวมแหวนกันโดยปกติที่บ้านแล้วเราก็ย้ายไปทานข้าวเลี้ยงกันกลางวันที่โรงแรม ค่ะ
มีเพื่อนไหมคะ
บอกวันนั้นไม่มีเพื่อนเลยค่ะ
อืม
มีแต่ญาติจริงๆเท่านั้นเลย
อืม
ค่ะ เมย์เปลี่ยนนามสกุลแล้วค่ะ
กำเนิดพลอย
เมย์ค่ะเมย์กำเนิดพลอยค่ะ
ครับ
ไม่ค่ะเมย์ชื่อเปลี่ยนชื่อด้วยก็เป็นปธิดากำเนิดพลอยค่ะ
<laughs> กำเนิดพลอย
ปณิดาเขียนยังไง
ปธิดา
ปอปลาทหารสระอิดอเด็กสระอา
ปอปลาทอทหารสระอิ ดอเด็กสระอา
อ๋อปณิดา
ครับ
ปธิดา
เปลี่ยนหลังจดทะเบียนครับเพราะว่าพอเปลี่ยนเป็นกำเนิดพลอยแล้ว
เปลี่ยนหลังจด
ด้วยตัวเลขกับชื่อนะไม่มัน ตัวเลขของนามสกุลกับชื่อไม่เข้ากันก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อให้เข้ากับนามสกุลตัวเลขจะได้รวมกันแล้วได้เลขดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ ค่ะ
ใช้นางหรือนาง
ค่ะ แต่ว่าใช้นางสาวค่ะ ไม่คุ้นกันนะค่ะ อ๋อมาอยู่ที่บ้านปกติเนี่ยค่ะบ้านที่ร่วมกันมา เอ๊ะไม่ลืมพี่หนุ่มปฏิดาเลยแปลว่าอะไรนะ
อะไรนะ ปฏิดาเหรอแปลว่าผู้เป็นที่รักหรือเปล่าหรือเป็นอะไรอย่าง
ไม่ใช่พูดละอันเก่าลืมมาตายละ
เหรอ จำไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ
ลืม
ฮะ
แต่ดีค่ะดีบวกเลขมาแล้วดีเฮง
พี่หนุ่มคะ1 ปีที่ใช้ชีวิตด้วยกันมานี่แบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากวันที่คบกัน15 ปีไหมคะ
มันเป็นสามีภรรยาเต็มตัว
เป็นสามีภรรยาไปแล้ว
ก็ เอาตรงๆจริงๆเลยป่ะพี่ก็เลิกแรดอ่ะ ใช่ไหม
ต้องเซ็นเซอร์นะเนี่ย
ไม่หรอกคือจริงๆพี่ก็เปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองไปเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าจากคนที่แบบว่า ไม่ได้มีภรรยาไม่ได้มีคนต้องคอยดูแลอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมาเหมือนกับมีคนที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นก็ต้องคอยดูแลเขาทำงานเสร็จก็ต้องกลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนนี่คือเราต้องไปแลกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมคะพี่เมย์
แต่พี่หนุ่มดีมากค่ะนี่พูดตรงๆนะคะดีจริงๆยิ่งตอนที่เมย์แบบทำอะไรไม่ได้ช่วงที่ต้องแบบทำน้องใช่ไหมคะ เราขยับทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเขาก็ ต้องทำกับข้าวให้เมย์ทานคอยดูแลฉีดยาให้เมย์เพราะเมย์ต้องฉีดกระตุ้นฮอร์โมน
ฉีดยาจริงๆไม่ฉีดยาอย่างอื่นนะเดี๋ยวเข้าใจผิด
พี่
ฉีดยาจริงๆนะ
เขาคอย
ฮะ
ซึ้ง
อะไร
เพราะว่าต้องฉีดช่วงนั้นนะคะเขาก็คอยฉีดยาให้คอยทำกับทุกอย่างแบบดีมากกับแบบทำงานรีบกลับมาดูแล้วก็เป็นห่วงตลอดเวลาเขาดูแลดีมากจนวันหนึ่งเมียพูดเขาเลยว่าเนี่ยถ้า